ยังไง ไม่รู้หายใจด้วย เฮ้ยลืมจะเอาต้นไม้มาปลูกต้นนั้นที่รื้อออกมันจะตายอยู่แล้วยังไม่ได้เอามาเลยลืม สองเที่ยว
โอ้โห
ไงแจ่มเลยไหม โอ้อุ่นดี แน่นอนเว้ย
โอ้โหสุดยอดเลย
ยอดนะ
โอ้โห เราขาวมาเป๊ก โอ้โหพาสาวพาเด็กมาเล่นนะเนี่ย
โอ้โหพอเด็กมาเลี้ยงอ้อแออ้อแอแวกแวกแวกอย่างนี้เลยอ่ะ
โอ้โหอะไรมันจะขนาดนี้วะ
น่าจะทำตั้งแต่วันแรกมึงมาทำตอนจะจบ แล้วก็ฉลองเปิด <coughs> ต้มไก่ ไก่มี200กว่าตัวไก่ตีขึ้นเลยฮะมูลค่าไม่ต่ำกว่า50 ล้าน ไก่มันก็นอนอย่างนี้นะมันกลัวหนาวนี่ก็ไปนอนเนี่ย ซุ้มไก่เขา
โอ้ นี่เลยคุณเพชรแล้วทีนี้เราก็เอา เสือมาพื้นหนึ่ง
เอาเข้าไป
นอนเลย
สุดยอดด้วย ที่นอน
โอ้โหแต่ขี้เกียจ
แก้หนาว เชือกร้อยแล้ว ลวดไปไหนวะวันนี้เอาลวดลงมา โอ้ยเจ๋งว่ะ บ้านโบราณ แต่ก่อนโบราณเขาทำท้องนาเขาจะนอนอย่างนี้แหละ มันอุ่นแล้วก็ไม่ค่อยมีบ้านคน ไม่ค่อยปลูกเขาใช้พวกเนี้ย
เดี๋ยวไปเสือกก่อนเสือกก่อนเสือกก่อน เสือกลงมาก่อน บ้านโบราณโบราณนี่นะโอ้
ที่ทั้งหมดก็20 ไร่ นะปลูกไอ้นี่สัก5 หลังก็นะ อันนี้มันพังไปแล้ว อันนี้ไม่สมบูรณ์ เอาเข้าไป เอาเข้าไปเอาเข้าไป นี่หนูมันก็มาอยู่อย่างนี้แหละ หนูบอกอยู่งี้สบายใจ มีกองฟางด้วยจุดไฟย่างหนูกินดีกว่ามั้งเนี่ย